สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องอีกตามเคยเลยนะ วันนี้หนูก็ได้พระมานะคะพี่ๆนะ พระเล็กๆน้อยๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะเผื่อถูกใจพี่ๆหลายๆคนนะ ราคา อี พี นี้ก็ราคาสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆนะสามร้อยบาททุกองค์เลยนะคะจัดส่งให้ฟรีนะแต่ถ้าแต่ถ้าใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่มด้วยนะคะพี่ๆนะ อันนี้คือช่องทางการติดการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ๆนะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ไม่รอช้ากันเลยนะคะพี่ๆไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะ มากันที่รายการแรกเลยนะคะ เป็นเหรียญอาร์มเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆด้านในเป็นสิ่งรอบนอกเป็นกรกนะคะ พี่ๆนะกนกนะคะ พี่ๆนะด้านนอกนะคะ พี่ๆรอบข้างเป็นกนกนะคะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆราคาสามร้อยบาทนะคะ อี พี นี้ราคาสามร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ พี่ๆนะจะไปไวหน่อยนะคะ เพราะพระมีเยอะมากๆเลยนะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ ทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สองเลยนะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญอาร์มรอห้านะคะ พี่ๆเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเก่าๆเลยนะ นี่เลยนะคะ พี่ๆนะ เผื่อพี่ๆคนไหนจะชอบนะ ใครชอบสะสมเก่าๆพระเก่าๆนะคะ พี่ๆเหรียญเก่าๆนะ นี่เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สามเลยนะคะ รายการที่สามเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ พี่ๆนะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อสดนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ๆ เหรียญเก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สี่เลยนะ มารายการที่สี่เป็นเหรียญเหรียญพ่อใหญ่วัดประชุมทองนะคะ พี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆเลยนะ เผื่อพี่ๆคนไหนชอบสะสมเหรียญเก่าๆนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะ ราคาสบายกระเป๋าด้วยนะคะ พี่ๆใครอยากนำไปบูชานะ เหรียญเก่าๆสวยๆนะคะ ต่อไปมารายการที่ห้าเลยนะ รายการที่ห้าเป็นเขี้ยวเสือแกะนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะนำไปสะสมนำไปบูชาได้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ เก่าๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่หกเลยนะคะ มารายการที่หกเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆวัดระฆังนะ เก่าๆเลยนะคะ สมเด็จองค์นี้นะ เนื้อสวยๆเก็บผิวอยู่ในกรอบอย่างดีเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ กรอบสวยงามเลยนะคะ เก็บผิวพระได้ดีด้วยนะ ต่อไปมารายการที่เจ็ดเลยนะคะ มารายการที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆวัดบางคลานนะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสวยงามเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ หลวงพ่อเงินเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะ นี่เลยนะคะ สวยงามเลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่แปดเลยนะคะ มารายการที่แปดนะพี่ๆ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะ นี่เลยนะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆ เนื้อออกมันๆนะ นี่เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่เก้าเลยนะ มารายการที่เก้าเป็นหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆองค์นี้นะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆนี่เลยนะคะ ด้านหลังนะ นี่เลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะ ทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สิบเลยนะ รายการที่สิบเป็นขุนแผนหลวงพ่อคงนะคะพี่ๆนะเป็นขุนแผนนะคะนี่เลยนะเนื้อจะออกแบบแห้งๆนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ แห้งๆมันๆเลยนะคะองค์นี้นะ พระแต่ละองค์ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะพี่ๆราคาพระจับต้องได้ทุกองค์เลยนะคะสามร้อยบาททุกองค์เลยนะต่อไปมารายการที่สิบเอ็ดเลยนะคะ มารายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญรอเก้านะคะพี่ๆนะเหรียญนี้เก่าๆเลยนะคะนี่เลยนะมีห่วงเชื่อมด้วยนะคะพี่ๆแสงหน้าจอมันเหมือนจะ drop ๆหน่อยนะคะเลยใช้ไฟช่วยนะคะพี่ๆนะเลยใช้หลอดไฟช่วยหน่อยนะ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะมองเห็นไหมนะคะ นี่เลยนะ เหรียญรอเก้าเก่าๆเลยนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่สิบสองเลยนะคะ มารายการที่สิบสองนะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆเนื้อออกโซนแบบเหลืองๆขาวๆนะ นี่เลยนะคะ เนื้อจะออกแบบในคลิปเลยนะคะพี่ๆเพราะแสงหน้าจอ drop มันก็เลยจะเหมือนแสงแบบจริงๆหน่อยนะคะเพราะใช้ไฟช่วยนะเนื้อจะออกเหลืองๆขาวๆนะคะ นี่เลยนะ สมเด็จเก่าๆเลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะต่อไปมารายการที่สิบสามเลยนะคะ มารายการที่สิบสามนะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะ นี่เลยนะคะ เก่าๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆสวยงามเลยนะเขี้ยวเสือตัวนี้นะ หรือว่าถ้าหนูอัพคลิปไปแล้วคลิปมันไม่ชัดแนะนำให้พี่ๆทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะหนูยินดีตอบทุกข้อความเลยนะคะต่อไปมารายการที่สิบสี่เลยนะคะ มารายการที่สิบสี่เป็นปู่สุขนะคะพี่ๆหลวงปู่สุขนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่เลยนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆด้านหลังเหมือนมีจานด้วยนะ นี่เลยนะคะ สวยงามเลยนะคะเหรียญนี้นะ ของหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆใครเป็นสายของหลวงปู่สุขนะนี่เลยนะคะราคาสามร้อยบาทนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่สิบสี่เลยนะคะ มารายการที่สิบสี่เป็นพระผงไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆนะใครทราบที่ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะ นี่เลยนะพระผงเนื้อแห้งๆเก่าๆสวยๆเลยนะเผื่อจะถูกใจพี่ๆคนไหนนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สิบหกเลยนะคะ มารายการที่สิบหกเป็นรูปหล่ออินโดจีนนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่ออินโดจีนนะนี่เลยนะคะเก่าๆเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆ อาจจะมีเสียงนู่นเสียงนี่เข้ามาแทรกหน่อยนะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะ องค์นี้เก่าๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สิบเจ็ดเลยนะคะ มารายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆเหรียญนี้สวยงามมากเลยนะ นี่เลยนะคะ ราคาสามร้อยบาททุกองค์เลยนะคะพี่ๆสามร้อยบาททุกองค์เลยนะ จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะแต่ถ้าใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่มด้วยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงหลวงปู่ทิมนะสวยๆเลยนะคะเผื่อจะถูกใจพี่ๆคนไหนนะต่อไปมารายการที่สิบแปดเลยนะคะ มารายการที่สิบแปดเป็น พระชินนะคะพี่ๆพระเนื้อชินนะไม่ทราบที่เหมือนกันเลยนะคะองค์นี้เหรียญนี้ก็ไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆนะ แต่เหรียญนี้เก่าๆเลยนะคะพระเนื้อชินนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สิบเก้าเลยนะคะ มารายการที่สิบเก้าเป็นหลวงพ่อคล้านะคะหลวงพ่อค่านะ วัดบางขันแตกนะคะพี่ๆนะไม่แน่ใจว่าหนูเรียกชื่อหลวงพ่อถูกไหมนะคะพี่ๆถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะ นี่เลยนะคะเหรียญนี้สวยงามเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่ออ่ำนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเหรียญเก็บผิวอย่างดีนะเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะพร้อมใช้งานเลยนะอยู่ในเลี่ยมนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เผื่อพี่ๆคนไหนจะชอบนะหรือใครเป็นสายของหลวงพ่ออ่ำนะคะแบบอยากนำไปบูชานำไปสะสมอย่างนี้นะคะต่อไปมารายการที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่หนูนะคะวัดบางพึ่งนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเหรียญเก่าๆเลยนะบางคนพี่ๆบางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะนี่นี่เลยนะ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวอย่างดีเลยนะคะพี่ๆเหรียญอาจจะแบบเก่าๆหน่อยนะคะนี่เลยนะเผื่อพี่ๆคนไหนจะชอบนะคะ อยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้งานเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบสองเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบสองเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ หลวงพ่อเงินก็เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะพี่ๆจะเห็นชัดไหมเอ่ยหนูรู้สึกว่ามันมืดๆแปลกๆนะเพราะแสงหน้าจอมัน drop นะคะพี่ๆแต่สีนี้เป็นสีจริงเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆสีพระทุกองค์เป็นสีจริงเหมือนในคลิปเลยนะคะแต่บางทีอาจจะแบบอัพคลิปไปแล้วภาพมันไม่ค่อยจะชัดนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่ยี่สิบสามเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะคะวัดบ้านหนองจิกนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะเหรียญสวยงามเลยนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญใหม่เลยนะพี่ๆนะไม่แน่ใจว่าเหรียญใหม่ไหมนะ นี่เลยนะคะสวยงามมากเลยนะด้านหลังนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบสี่เลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะนี่เลยนะเนื้อจะออกแบบมันๆนะคะพี่ๆมันๆเลยนะองค์นี้นะ อันนี้ด้านหลังนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบห้าเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะ เหรียญนี้ก็ใครๆก็รู้จักนะคะพี่ๆของหลวงพ่อกวยนะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่เลยนะ เผื่อพี่ๆคนไหนจะชอบนะคะ อยากนำไปบูชานำไปศึกษานะได้หมดเลยนะคะพี่ๆ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบหกเลยนะ มารายการที่ยี่สิบหกเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ๆนะ พระปิดตาไม่ทราบที่เลยนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆเลยนะคะ เนื้อจะออกแบบมันๆวิบวับหน่อยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนะ เหรียญนี้เก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ มาไวไปไวเลยนะคะพี่ๆนะ เพราะพระวันนี้มีสี่สิบกว่าองค์เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่ยี่สิบแปดเลยนะคะ มารายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆนะ ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่เลยนะ พระองค์นี้เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ต่อไป ต่อไปมารายการที่ยี่สิบเก้าเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะ นี่เลยนะคะพี่ๆ เก่าๆเลยนะคะเหรียญนี้นะเผื่อพี่ๆคนไหนจะชอบนะคะชอบสะสมเหรียญเก่าๆเลยนะ นี่เลยนะคะต่อไปมารายการที่สามสิบเลยนะ รายการที่สามสิบเป็นพระผงหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะหลวงองค์นี้นะ ราคาสามร้อยบาททุกองค์เลยนะคะพี่ๆโอนผ่านธนาคารเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ จัดส่งของเป็นวันจันทร์นะคะพี่ๆพรุ่งนี้นะ นี่เลยนะคะพระผงเก่าๆเลยนะเนื้อออกแห้งๆนะคะต่อไปมารายการที่สามสิบเอ็ดเลยนะคะ มารายการที่สามสิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าๆเลยนะ นี่เลยนะคะให้ดูกันชัดๆเลยนะ มันอาจจะแบบมืดๆหน่อยนะคะพี่ๆเพราะแสงหน้าจอมัน drop นะใช้แค่ไฟฉายช่วยนะคะพี่ๆนะ ถ้าอยากเห็นรูปจริงๆให้พี่ๆทักไลน์มาได้เลยนะคะ นี่เลยนะหลวงพ่อเงินเก่าๆเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สามสิบสองเลยนะ มารายการที่สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆนะเหรียญนี้ก็เก่าๆเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆ มีห่วงเชื่อมในตัวด้วยนะคะต่อไปมารายการที่สามสิบสามเลยนะ มารายการที่สามสิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ นี่เลยนะเหรียญนี้ก็เก่าๆเลยนะคะสวยงามเลยนะคะเหรียญนี้นะ นี่เลยนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆ เหรียญนี้สวยงามเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สามสิบสี่เลยนะ มารายการที่สามสิบสี่เป็นหลวงพ่อปานนะคะพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเนื้อออกจะแบบแห้งๆมันๆหน่อยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะอยากดูรูปเพิ่มเติมนะทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะหรือว่าใครไม่สะดวกเล่น ไลน์ โทรเบอร์สายตรงได้เลยนะพี่ๆนะ พระตรงปกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ๆนี่เลยนะไม่ต้องกลัวผิดหวังเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่สามสิบห้าเลยนะคะ มารายการที่สามสิบห้าเป็นหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆนี่เลยนะ เก่าๆเลยนะคะผิวผิวเนียนๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูกันทุกมุมเลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สามสิบหกเลยนะคะบางทีเสียงมันจะอื้อๆหน่อยนะพี่ๆมารายการที่สามสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด่วนนะคะพี่ๆนี่เลยนะอยู่ในเลี่ยมสวยงามเลยนะคะเหรียญนี้นะ เก็บผิวพระได้ดีเลยนะคะพร้อมใช้งานเลยนะพี่ๆอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่เลยนะ เลี่ยมก็เก่าๆอยู่เลยนะคะสวยๆนะ นี่เลยนะคะต่อไปมารายการที่สามสิบเจ็ดเลยนะคะ มารายการที่สามสิบเจ็ดเป็น พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ๆนะองค์นี้นะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อออกแห้งๆหน่อยนะคะพี่ๆเนื้อมันๆแห้งๆนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะ ราคาสามร้อยบาทนะคะพี่ๆสามร้อยบาททุกองค์เลยนะต่อไปมารายการที่สามสิบแปดเลยนะคะ มารายการที่สามสิบแปดเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะพี่ๆสำริดทองนะไม่ทราบที่เลยนะคะ เป็นเนื้อสำริดทองไม่ทราบที่เลยนะคะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่สามสิบเก้าเลยนะคะ มารายการที่สามสิบเก้าเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะ เก็บผิวพระอย่างดีเลยนะ พระก็เก่าๆแล้วนะคะพี่ๆ เลี่ยมก็เก่าๆเลยนะ พร้อมใช้งานเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้นะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พี่ๆ พระตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่สี่สิบเลยนะคะ มารายการที่สี่สิบเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ของหลวงพ่อสุชาตินะคะพี่ๆนะ อันนี้ก็อยู่ในเลี่ยมเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลยนะ พร้อมใช้งานเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆ เก็บผิวพระได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ท้าวเวสยังสวยงามอยู่เลยนะ นี่เลยนะคะ อ่าวันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะ วันนี้หนูก็ขอฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องด้วยนะ เพื่อไม่ให้พี่ๆพลาดคลิปต่อๆไปเลยนะคะ ย้ำเลยนะคะพี่ๆ อี พี นี้ราคาสามร้อยบาททุกองค์นะ โอนผ่านธนาคารหนูจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ ใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกค่าส่งเพิ่มด้วยนะคะพี่ๆนะ ใครสั่งเก็บปลายทางขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ ไม่สั่งเล่นนะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ๆ ใครสะดวกช่องทางไหนทักช่องทางนั้นได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกข้อความรับทุกสายเลยนะคะพี่ๆ วันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ